สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับ ส่งงานครับ สตาร์ทแล้วครับ ไฟหรี่ครับ ฉุกเฉินครับ คันนี้นะครับเป็น Ssangyong นะครับ ลูกค้ามาทำการติดตั้งนะครับ อัปเกรดนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็น Projector Bi-LED นะครับ B1 นะครับ วงแหวน BM Style นะครับ Daylight นะครับ เป็น 3 step นะครับ มี step ไฟเลี้ยววิ่งในตัวแบบนี้นะครับ ไฟต่ำครับ โปรเจคเตอร์ LED นะครับ ข้อดีเลยนะครับ คือเปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับ ไม่ต้องรอโหลดแสงนะครับ จะมีไฟสูงและไฟต่ำในตัวนะครับ เส้นคัตเอาท์คมๆนะครับ แสงเข้มๆเลยครับ แสงผ่านฟิล์มนะครับ ไฟสูงเดิมและไฟสูงตัวใหม่นะครับ ติดพร้อมกันนะครับ ฉุกเฉินนะครับ ติดไฟต่ำครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดตั้งนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook BT Premium Auto Xenon นะครับ ทุกสาขาครับ ขอบคุณครับ